เอาเลย
พี่โอจ๋าเขาเรื่องเลยเนาะ ซื้อโทรศัพท์ปลอบใจ
ที่โทรศัพท์
นาทีโทรศัพท์
เออ
ที่
หาย
ปลอบขวัญปลอบขวัญนะ
โทรศัพท์นางโดน
ใช่ครับ โทรศัพท์เขาหายครับ
เออ
วินาวินาทีที่เขาโทรมาบอกเราอะครับ
โดนขโมย ครับ
ตอนที่เขาโทรมาบอกเรามันเป็นยังไงบ้าง
เขาโทรไม่ได้โทรศัพท์เขาหาย
เออไม่ใช่เขาบอกเรา
ไม่เพื่อนเพื่อนเขา
เขาบอกเราที่เรารู้ข่าว
ตอนเราตอนเรารู้เรื่องเราตกใจไหม
โทรมาบอก
เออ
ก็ตกใจเขาก็บอกเออโดนได้ไงอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าโดนอีกสองเครื่องอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นห่วงครับ
ก็คือเอาไปหมดเลย
บัตรเครดิตด้วย
ไปหมดเลยบัตรเครดิตเครดิต
ใช่ครับโชคดีเขาอายัดทัน
เออ
หายไปห้าหมื่นอยู่นะ
ก็เยอะอยู่จ้ะเขาไปใช้ไวอยู่
เออ
นะนะตอนนั้นเรากังวล
หรอ
มือไว
นะ
พูดไป
นะตอนนั้นเราก็วนแทนเขาไปครับเพราะว่าในโทรศัพท์มันมีแบบทั้งแบบ
ข้อมูลต่างๆ
ธนาคารอะไรต่าง
ได้หรือพี่โอช่วยจัดการทางไทยยังไงไหมว่าต้องไปอายัดบัตรอะไรอะไรให้เขา
ช่วยไม่ทันเพราะว่าเขาอยู่ไกลด้วยครับแล้วก็เออเขาก็น้องเขาก็จัดการของเขาเองหมดแล้วครับ
เป็นครั้งแรกเลยไหมที่นางโดนอะไรแบบนี้
อะไรแบบ
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เสียขวัญหนักไหมเลย
เสียฝันมาก
เสียขวัญ
เออฝันมากครับ
แล้วกลับมาเราไปซื้อให้เขาเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ก็ก็ เอ่อช่วยกันผมออกให้เขาก่อน ไม่ได้ไม่ได้
เอา
อ้าวไม่ได้ซื้อให้เหรอ
ออกให้ก่อนฮะ
ทุกคนคิดว่าซื้อให้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาผ่อนล้อเล่น
เฮ้ย
ซื้อให้กัน
อันนี้คือเราตั้งใจซื้อให้เขาเลยใช่ไหมพี่ไม่ใช่เขาหลอกเราใช่ไหม
เออ
ไม่ได้มาอ้อน
ใช่ครับ
ปลอบใจเนาะ
ปลอบใจ
เราพา พาไปทำบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดาย
เห็นภาพ
ไม่ใช่เขาบอก
อ๋อ
แต่ได้รูปคู่ไหมนะ
เสียดายเสียดาย moment เขาในโทรศัพท์เขาไหม
เออ
เขา backup ได้พี่
อ๋อ ก็พี่ขอโทษ
วันนี้เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยอะ
เขาเขา เขาซื้อคาไว้เนาะ มันแบบ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เออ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 มัน backup ไว้มัน backup ไว้มัน backup ไว้
คนละบ้าน
เออแม่มันระบบที่ดี
แล้วอย่าง
sensitive ซะด้วย
เออ
อย่างเชื่อป่ะไปทำบุญไหมเพราะดูเขาแบบ หลายเรื่องหลายราวเลยช่วงนี้
ไม่หรอกครับก็ว่าเป็นเป็นดวงตรงเพราะว่าเป็นคือเวลาไปงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เราก็ไม่รู้ใครต่อใครเป็นยังไง
เออ
ก็ต้องระวังไว้ก่อน
แต่อย่าง อย่างนี้ไหนเขาเองแบบก็ปั้มเปิดนะบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย
เปิดเปิดไหมก็ไม่นะครับปกติเขาก็เป็นคนเก็บอย่างดีอะไรเงี้ยอาจจะตกบ่อยหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้
เออ
อย่างนี้ครั้งหน้าจะต้องไปเป็นบริการดช่วยคุมเขาไหมคะแบบว่ากลัว
อาจจะต้องทำกรงมาใส่ไว้อะฮะ
ใส่ใคร
มือถือ
อ๋อ ใส่มือถือเลย
อาจจะล็อกล่ามโซ่ไว้
โอ้
ปกติเขาเป็นคนระแวดระวังอยู่แล้วไหมแบบว่าไม่ค่อยจะแบบว่าทิ้งขว้างอะไร
ไม่นะครับไม่เคยเห็นของเขาหายเลยเอาจริงๆครับ
เออเออแต่ว่าได้ได้ปลอบใจได้ปลอบขวัญกันแบบเต็มที่แล้ว
ปอกฝันแล้วนะ
นางร้องไห้ไหมเนี่ย
เรียบร้อย ฮะ
นางร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ร้องฮะไม่ร้องแต่ว่าตกใจ
เขาเล่า เขาเล่าให้ฟังไหมว่าเหตุการณ์มันโดนมิจฉาชีพยังไงว่าอย่างเขื่อนหรือว่าเหตุการณ์เดียวกับเขื่อนที่แบบ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
เออ
แล้วก็เขาเขาไม่รู้ตัวเลยรู้อีกทีก็เหมือน
หายไปแล้ว
มีคนชนมีคนชนแล้วก็รู้อีกทีก็หายแล้ว
คือเขาหน่อยเหมือนกันเนาะ
ครับ น้อยเขาก็น้อยอยู่น้อยที่พี่มือถือหาย
แล้วใจเราลุกเป็นไฟไหมโอ้
โอ้ หลายตังค์
แล้วช่วงเออสองสามวันที่ติดต่อกันไม่ได้อะเราติดต่อเขายังไง
ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับใช่ครับก็มีแบบ message นิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่จริงๆอะพี่โอแบบไม่เอาจริงๆเขาไม่ได้กังวลใช่ไหมว่า เรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน บางทีเรามีรูปคู่ที่ยังหายังไม่ได้ปล่อยให้สื่อเห็นแต่แบบ
มันจะหลุดไปหรืออะไรเงี้ย
เออ
แต่มันหลุดอยู่ที่อเมริกาคงยากนะที่ทำ
เพราะว่าเราเชื่อไปล้างแล้ว
ไม่ได้ไม่ซีเรียส
ใช่ มันไปหาอยู่นู่นเขาคงไม่รู้ว่าโอเป็นใคร
อ่ะถ้าหายจะหายที่ไทยอ่ะ
หายที่ไทยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้มีอะไร
อ่า
เออ
ซับหน้าก่อนเลย
ล่าสุดอันนี้เปลี่ยนไปไหมอย่าง
เปลี่ยนเรื่องละ
เปลี่ยนเรื่องฮะ
เรื่องนี้แล้วเรื่องนี้แล้ว
พี่โอมีแบบมีคนขนาดนั้นหัวให้เป็นแวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
ตายแล้ว
แวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
แล้วแต่ว่าหน้ามัน
เพราะที่คำถามเตรียมมาแบบว่า ตอบไม่ได้อ่ะคำถามเยอะตอบแรกซับหน้าก่อนเร็วตอนนี้ก็
แวมไพร์แล้ว
ยากกว่าถามเรื่องละครอีก
เอออ่ะเพราะเราหน้าวีดไว้ไงตลอดกาลเออ
ไม่หน้าเราไม่เปลี่ยนเลย
หมูก็ดีใจครับต้องเอาให้อันเนี้ยครับ
มีเขี้ยวไหม
โอ้โอ้
มีเขี้ยวไหม
หัวอะไรไว้
ผมมีเขี้ยวตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้ขยายนิดนึง
แต่ว่ามันไม่ใช่เขี้ยวแวมไพร์มันเป็นฟันที่ซ้อน
โอ้ขยายนิดนึงเขาสาตั้งหัวอะไรเพราะแวมไพร์เราก็
แวมไพร์
โลโลอมตะ
เซ็ก
อวตาร
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเจียฟันแล้วนะครับ คือ ก็ขอบคุณแล้วที่ที่ให้ครับผมก็จะดูแลตัวเองอย่างดีครับ
ไม่กดดันใช่ไหมพี่โอว่าเราจะต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มันดูดีตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ต้อง save
ตอนแรกไม่กดดันแต่วันนี้เริ่มแล้ว
ตอนเนี้ย
พี่
ก็เป็นกระต่ายนะ
ใช่ใช่
แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่งหน้าขาวขึ้นแล้วแล้วก็จะเริ่มทาปากแดง
แต่ไม่กินเลือดเนาะ
ฮะ
ไม่กินเลือด
ไม่กินเลือดจ้ะ
เอ้ยแล้วแล้วเต้นอ่ะล่าสุดเต้นอ่ะ
ยอมยอมยอมเต้นอีกแล้วยอมเต้นอีกแล้ว
เออ
ใช่ฮะ
จะเข้าสู่วงการเต้น challenge TikTok หรอ
นิดนึงครับ
อืม
มาเป็นพักๆ
เออใช่ครับผมชอบเต้นครับ
หรือว่าเป็นการฉลองโทรศัพท์เครื่องใหม่เขา
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อเหรอ
เขาชวนเต้นเฉยๆชวนเต้น
อ๋อ
ท่วงท่าจังหวะใดๆมันไปซ้อมนานไหมครับคุณโอ
แป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวนี้ง่ายมาก
เอ้ย เรามี skill
ก็ลองก็ลองดูสิ
เรามี skill
ก็ลองดูสิ
ป้าป้า
เราไม่ได้มูสาวะปึ้ง
มาปึ้งไว้อย่างนี้ อะไรเนี่ยพี่ ดูเยอะซะด้วย
เขาชวนบ่อยไหมจริงเขาชวนบ่อยไหมชวนเต้นบ่อยไหม
ก็มีบ้างครับ
แล้วเราเลือกเองว่าอันนี้เราโอเราเต้นได้อันไหน
ไอ้ที่เราจำได้เราค่อยเต้น
อ๋อ
อ่าแล้วก็สอนนานไหมก็สอนนานไหมแต่ละ
ไม่นาน ค่อยๆค่อยๆไอเราเรียนรู้ไวด้วย
เขาเขาสอนหรือเราเรียนเรียนเต้นเอง อ่า
อ๋อแหม
แล้วช่วงนี้เราติด TikTok เลยไหมคะ
ติดอยู่
เออ
ครับ
แสดงว่าเราก็เต้นเมลอนได้ดิ
ไม่รอดเหรอ
เมลอนเมลอน
โอ้
ถ้าท่านี้มาต้องเป็นพีอัพแล้วนะ
เออ
ที่ว่าทำได้
พอแล้ว
โอ้ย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 เมลอน
เอารอด
พี่กอบเอลดีเหมือนกันนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วโอ้จะเต้นอีกจะได้อยู่สัมภาษณ์เลย
ฮะ
อ่ะเต้นเต้นหนึ่งอันเต้นอ่ะที่เราเตรียมมาในวีดีโอก็จะ insert เต้นปุ๊บปุ๊บจบเลย insert
อะไรพี่ผมไม่รู้ว่าเต้นอะไร อะไร
เออ
เออ
เอ อแหม
โอเคจบ
เหงื่อแตกแล้วจ้ะ
มันเขินหรือมันร้อนหรือยังไง
จบแล้วนี่เอาพี่ให้สัญญาแล้วไงจบก็คือ
จบละ
มันจบแล้วพี่
อ่ะซับเหงื่อเลย
อย่างเดียวเลยคือฝากละครไปด้วยได้ไหม วันจันทร์อังคาร
เออ
สามมิถุนายนนี้
ในวันที่
ในวันที่ฝนพร่างพราย
ฝนพร่างพรายเพราะว่าหน้าพระเอกเปียกแล้ว
เสนอเป็นตอนแรกชุ่มฉ่ำมากครับห้ามฝาก
ให้เอกเป็นแวมไพร์ไหม
ห้ามฝากห้ามพลาด
ก็คือก็คือลืมภาพไปเลยใช่ไหม
แล้วก็เอาทองหยิบมาให้พี่ๆด้วยนะครับ ฝอยทองมาแจกพี่ๆด้วยจ้ะ
ไม่ใช่หมอยาไม่ใช่หมอยาไม่ต้องเยขนมไทย
เป็นโชว์เพื่อความเฮงเฮงเฮง
เอากินโจด้วย
เพื่อความเองของละคร
เออโอ้
กินน้อยหน่อย
เออป้าพี่กอบหน่อยป้าพี่กอบพี่กอบร้อย
ไม่ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนหน่อย
พี่กอบกลัวอ้วน
โอเคนะซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนโอ้มาซับหน้าก่อน
ได้อินเสิร์ต
แล้วมึงแกะยังไงอ่ะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่แกะยังไงอ่ะ
ก็ตรงตรง
ไม่เรื่องเมื่อกี้ที่เรื่องแวมไพร์เป็นเรื่องละครมาก่อน
ดิวไว้ดิวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องต่อไป
พี่โอไปให้สัมภาษณ์มาไง เรียกไปดูอ่ะ
อันไหนพี่
ฮัลโหลว่า
หรอ
ฮัลโหลเอ็กซ์ซีอ่ะ
แล้วเป็นแวมไพร์เหรอ
เออเขาขนาดนั้นไง
ลืมพูดอะไรไปแม่ไม่รู้
มันเป็นมันเป็นในโปรเจกต์เธอเก่า
ฮัลโหล
ไม่รู้ติด
จำไม่ได้
ฮัลโหลประเทศไหนประเทศไหน
วิทยาศาสตร์ฮัลโหล
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ก็คือพระเอกเอเชียกินฝอยทอง
ได้ เคล็ดลับหน้าเด็กใช้อะไร
ต้องจะติด